หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตำรวจพยายามจะออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลมาถึงสามรอบแต่ปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยคุณผู้ชมครับยังไม่ได้มีการปรากฏตัวไปโรงพักล่าสุดวันนี้มีการเดินทางไปขอศาลอาญาออกหมายจับบิ๊กโจ๊กนะครับและล่าสุดคุณผู้ชมครับหมายจับออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าเรื่องนี้ถ้าท่านยังจำกันได้ก่อนหน้านี้มีการถูกตั้งข้อสังเกตว่าทางฝั่งของทนายตั้มซึ่งถูกมองว่าเป็นคนสนิทกับบิ๊กโจ๊กมีการออกมาเปิดโปงแล้วก็จะมีการไปแจ้งความพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลก็คือผบตรขณะเดียวกันเรื่องบิ๊กโจ๊กวันนี้หมายจับออกเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยนะฮะมีรายงานว่าขณะนี้บิ๊กโจ๊กเดินทางไปพบกับทางพนักงานสอบสวนที่สน.เตาปูนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเองเนี่ยหมายจับของบิ๊กโจ๊กโดนข้อหาไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงินนี่คือบรรยากาศที่โรงพักนะครับเมื่อตอนเย็นที่เพิ่งผ่านมาตอนประมาณสักสี่โมงเย็นโดยตอนที่ผู้สื่อข่าวไปถึงเนี่ยบิ๊กโจ๊กเข้าใจว่ารีบขึ้นไปพบพนักงานสอบสวนทันทีแล้วตอนนี้ก็มีกองทัพสื่อมวลชนเนี่ยนะครับปักหลักรอกันอยู่ที่สน.เตาปูนเป็นจำนวนมากขณะเดียวกันอยากให้คุณผู้ชมดูข้อหาที่วันนี้ทางด้านของตำรวจเขาขอศาลออกหมายจับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในความผิดฐานสมคบกันกระทำความผิดฐานฟอกเงินเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงิน แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของความผิดพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองมาตราห้ามาตราเก้าและสิบโดยเบื้องต้นนะครับคดีนี้อันเนื่องมาจากการสืบสวนเส้นทางทางการเงินที่ก่อนหน้านี้สน.เตาปูนเคยอนุมัติหมายจับคดีเว็บพนันเอาไว้แล้วและถ้าจำกันได้ก็จะไปโยงกับเว็บ บี เอ็น เค Master ซึ่งก่อนหน้านี้มีการออกหมายจับตำรวจและพลเรือนไปแล้วล็อตหนึ่งวันนี้ตอนที่มีการออกหมายจับมีรายงานบอกว่าว่าการขอศาลออกหมายจับในครั้งนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าวันนี้ทางด้านของ คู่แหมจะเรียกคู่ปรับเดี๋ยวก็หาว่าไปเสี่ยมให้ตำรวจตีกันแต่ก็ต้องยอมรับแหละครับคุณผู้ชมฮะว่าก่อนหน้านี้ถูกมองว่าเป็นคนละขั้วกันจริงๆพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับเป็นคนนำหมายจับไปแสดงต่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ด้วยตนเองและที่น่าสนใจก็คือนี่คือบิ๊กเต่า
ค่ะ
ขณะมุมหนึ่งที่วันนี้ทางพนักงานสอบสวนเพราะก่อนหน้านี้มีการพยายามจะขอออกหมายจับแต่ครั้งแรกยังขอไม่ได้ต้องเป็นหมายเรียกก่อนหมายเรียกทั้งหมดมีมาแล้วสามครั้งคำถามก็คือทำไมวันนี้ถึงมีการออกหมายจับได้ในที่สุดเปิดข้อมูลขึ้นมาเต็มจอครับ เต็มจอครับ โดยเบื้องต้นคุณผู้ชมครับเหตุผลที่ศาลอาญาออกหมายจับ เนื่องมาจากหนึ่งมีความผิดซึ่งมีหลักฐานเชื่อได้ว่ากระทำผิด ขณะเดียวกันผู้ต้องหาก็คือบิ๊กโจ๊กมีพฤติการหลีกเลี่ยงหมายเรียกของพนักงานสอบสวนและอันที่สามคดีนี้เป็นอำนาจขอบเขตของศาลอาญาที่สามารถออกหมายจับได้ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจำได้ในคดีดังกล่าวเนี่ยนะครับ ตัวของบิ๊กโจ๊กกับทางด้านผบตรบิ๊กโจ๊กครับ ก่อนหน้านี้ เคยมีการแถลงข่าวร่วมกับทางด้านผบตรแล้วบิ๊กโจ๊กในวันนั้นที่แถลงข่าวร่วมกันทั้งคู่กับผบตร มีการอธิบายว่าคดีต่างๆที่เกิดขึ้น ของบิ๊กโจ๊กจะโอนให้ปปช แต่สุดท้ายไปไปมามาคดีบิ๊กโจ๊กพนักงานสอบสวนกับออกหมายเรียกหลังแถลงข่าวเสร็จในวันนั้นตามมาต่อด้วยทางด้านของบิ๊กโจ๊กแล้วก็ทนายตั้มออกมาเปิดตัวว่าจะเอาผิดผบตร จนในวันนี้นำมาสู่หมายจับในที่สุดของบิ๊กโจ๊กคุณผู้ชมครับพันตำรวจโทสราวุธบุตรดีรองผู้กำกับการสอบสวนสน.สายไหมวันนี้ได้ออกมาเปิดเผยเนี่ยนะครับว่าการขอหมายจับในครั้งนี้ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานและเสนอศาลตั้งแต่เช้าก่อนที่ช่วงสายศาลได้อนุมัติหมายจับนะครับขณะเดียวกันยังมีรายงานว่าหมายจับของบิ๊กโจ๊กครั้งนี้ มีหลักฐานของพนักงานสอบสวนโดยมีข้อมูลต่างๆที่นำเสนอศาลเพื่อเชื่อมโยงให้เห็นพฤติการของผู้ต้องหาเกี่ยวพันกับเว็บพนันและตัวของผู้ต้องหาหลีกเลี่ยงหมายเรียกจึงนำมาสู่หมายจับในวันนี้
ให้คำ
เป็นข้อหาฟอกเงินครับ
ค่ะ
เป็นเจ้าพนักงานฟอกเงินครับ
ค่ะ
ค่ะ เบื้องต้นมีศาลให้เหตุผลอะไรในการออกหมายครั้งนี้นะคะ
เหตุผลก็เดี๋ยว ให้ทางผู้บังคับบัญชาเป็นคนชี้แจงดีกว่า
อืมแล้วอย่างนี้เราจะเอาหมายเนี่ยไปให้ท่านรองโจ๊กเลยไหมคะ
ก็หมายจับตอนนี้มีผลบังคับใช้แล้วครับ
ค่ะ
ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายครับ
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะ
เบื้องต้นศาลให้คำวินิจฉัยยังไงคะที่ไม่พิจารณาคำคัดค้านจากบิ๊กโจ๊กอะ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตก่อนเดี๋ยวให้ทาง ผู้บังคับบัญชาเป็นคน ให้ข่าวนะครับ
แต่ confirm ว่าตอนนี้ออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อย
ครับเรียบร้อย
ขั้นตอนต่อไปยังไงต่อคะ
ก็ดำเนินการตามหมาย
คุณผู้ชมครับและแน่นอนที่สุดนะครับคดีนี้ถามว่ามันจะมีผลยังไงให้จับตาดูดีๆว่าบิ๊กโจ๊กตอนนี้ถูกย้ายนะฮะไปช่วยงานทางด้านสำนักนายกมันจะมีผลทันทีกับเรื่องนำมาสู่การจะให้ออกจากราชการหรือไม่นี่เรื่องใหญ่นะครับถ้ามันนำมาสู่การให้ออกจากราชการนั่นหมายความว่าปิดทางบิ๊กโจ๊กจะเป็นผบตรทันทีนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมตำรวจที่ทำคดีนี้เขายังถึงไม่ส่งไปยังปปช.
และจึงเป็นเหตุผลทำไมบิ๊กโจ๊กก่อนหน้านี้พยายามจะบอกเสมอว่าคดีผมควรไปปปชได้แล้วเพราะการออกหมายจับจะนำมาสู่การให้ออกจากราชการหรือไม่ซึ่งถ้าให้ออกจากราชการสำหรับคนเป็นตำรวจนี่คือเรื่องใหญ่สุดในชีวิตแล้วนะฮะเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้แคนดิเดตยังไงก็ยังเป็นบิ๊กโจ๊ก
ค่ะ
ถึงแม้ว่าบิ๊กโจ๊กอาจจะไม่ได้ปีนี้แต่อายุราชการของบิ๊กโจ๊กอีกเจ็ดปีถ้าไม่โดนให้ออกจากราชการซะก่อนบิ๊กโจ๊กยังไงก็นั่งเจ้ากรมปทุมวันแต่เมื่อวันนี้หมายจับออกแล้วอาจจะนำมาสู่การให้ออกจากราชการนี่แหละคือเรื่องสำคัญในชีวิตของบิ๊กโจ๊กวันนี้บิ๊กโจ๊กเลยรีบเดินทางนะครับเข้าพบตำรวจทันทีทีมงานมีภาพบรรยากาศสดที่สน.เตาปูนเปิดภาพขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เปิดขึ้นมาเลยครับ คุณผู้ชมครับบรรยากาศสดๆณขนาดนี้ขวามือนะฮะ
ค่ะ
แล้วทางซ้ายมือพุทธภาพเก่าเอาออกให้หมดฮะขึ้นหน้าบิ๊กโจ๊กเอาไว้ไม่ต้องให้บอกฮะ นี่คือบรรยากาศขวามือนะฮะคือภาพสดณบรรยากาศที่โรงพัก เปิดขึ้นมาเต็มจอเลยครับ ภาพบรรยากาศสดครับ โดยบรรยากาศสดๆขณะนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กอยู่ด้านในนะครับคุณผู้ชมฮะ และเบื้องต้นตัวของบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยเข้าไปเข้าใจว่าพร้อมกับทนายความ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้กำลังจับตามองอยู่ว่าคนที่จะมาร่วมกับบิ๊กโจ๊ก ทนายตั้มจะมาหรือไม่เพราะวันนี้มันมีมุมที่น่าสนใจระหว่างที่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศด่วนสดๆที่สน.เตาปูนผมจะเล่าเรื่องทนายเดชาควบคู่กันไปด้วยเพราะวันนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะฮะอย่างที่บอกจะดับฝันบิ๊กโจ๊กการเป็นตำรวจและ
ค่ะ
ถูกเตะสกัดจากการเป็นผบ.ตร.หรือไม่ ในระหว่างที่ท่านเห็นภาพบรรยากาศสดยังไม่มีใครเห็นตัวบิ๊กโจ๊กนะฮะณขณะนี้เพราะบิ๊กโจ๊กถูกเข้าไปอยู่ในห้องสอบสวน นำมาสู่เรื่องการประกันตัวอีกอย่าลืมนะฮะและนี่คือเอกสารหมายจับนะครับในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ศาลอาญาลงวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีการระบุผู้ร้องนั่นก็คือทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้วก็ส่งตรงไปถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการทำผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุได้มีการสมคบกันและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงิน ในหมายจับของศาลยังมีการระบุด้วยว่ากรณีมีหลักฐานตามสมควรว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลได้หรือน่าจะได้กระทำความผิดอาญาซึ่งมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกินสามปีและมีการติ๊กอยู่ในช่องที่ตำรวจเขาขอศาลออกหมายจับติ๊กว่าเข้าข่ายจะหลบหนีนี่คือเอกสารสำคัญในการขอศาลออกหมายจับ วรรคสุดท้ายในเอกสารระบุว่าเพราะฉะนั้นให้ท่านจับตัวพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล และอายุความในคดีนี้ ยี่สิบ ปีนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เดือนกันยายน หกห้า นั่นก็คือวันเริ่มสืบคดีนี้นับไปต่อหลังจากนี้ก็คือถึงกันยายน สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า นั่นคืออายุความเพราะเขาจะนับย้อนกลับไปว่าต้นทางในการสืบคดีนี้มันเริ่มต้นตั้งแต่ หกห้า
ค่ะ
จนนำมาขยายความต่อและออกหมายจับบิ๊กโจ๊กในวันนี้คุณผู้ชมครับและขวามือคือบรรยากาศสดๆในขณะที่ท่านเห็นหมายจับที่ศาลท่านได้มีการออกหมายจับอย่างถูกต้องแต่ผมย้ำตรงนี้ต่อให้มีหมายจับในทุกคดีถ้ายังไม่มีคำตัดสินเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์
ค่ะ อืม
ไม่ได้เข้าข้างบิ๊กโจ๊กไม่ได้เข้าข้างพลตำรวจเอกต่อศักดิ์แต่ทุกครั้งเวลามีคดีแบบนี้พนักงานสอบสวนจะอ้างความชอบธรรมว่าหมายจับออกแล้วไง
ค่ะ
แสดงว่าเรามีหลักฐานการมีหมายจับไม่ได้หมายความว่าผลลัพธ์ของศาลท่านตัดสินจะผิดนะฮะ
ค่ะ
หลายคดีมีหมายจับแต่ผลลัพธ์วันตัดสินเขาหลุด
อืม
เพราะฉะนั้นหมายจับคือแค่เบื้องต้นถ้าผู้ต้องหาไม่มาหมายเรียกสามครั้งเพราะฉะนั้นชัดเจนคุณต้องโดนหมายจับเรื่องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยถ้าขึ้นหมายจับให้คุณผู้ชมดูค้างเอาไว้ก่อนฮะ เอาหมายจับค้างเอาไว้ก่อนก่อนหน้านี้นักวิชาการหลายท่านกำลังถกเถียงกันว่า กรณีนี้ถ้าบิ๊กโจ๊กพยายามจะเลี่ยงตัวเองไม่มาพบกับพนักงานสอบสวนต่อไปจะเป็นบรรทัดฐานกับสังคมหรือไม่เมื่อทุกคนก็อ้างเหมือนกับบิ๊กโจ๊กแล้วกระบวนการยุติธรรมจะเป็นยังไง
ค่ะ
จนสุดท้ายวันนี้นำมาสู่หมายจับและบิ๊กโจ๊กต้องพบพนักงานสอบสวน
ค่ะ